การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในห้วงจักรวาลอันเวิ้งว้าง มีเพียงพระวิษณุนารายณ์บรรทมสินธุ์อยู่บนพญาอนันตนาคราช ท่ามกลางเกษียรสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาล พระองค์ทรงพักผ่อนพระวรกายหลังจากสร้างโลกและสรรพสิ่งทั้งปวง จนกระทั่งถึงเวลาที่โลกจะต้องถูกสร้างใหม่อีกครั้ง พระองค์จึงเริ่มกระบวนการสร้างสรรค์ จากพระนาภีของพระวิษณุก็บังเกิดเป็นดอกบัวหลวงอันใหญ่โตมหึมา งดงามเกินกว่าจะพรรณนาได้ดอกบัวนั้นเปล่งประกายสีทองอร่ามส่องสว่างไปทั่วทั้งจักรวาล กลิ่นหอมของดอกบัวนั้นเอาบัวชวนให้หลงไหล เป็นสัญญาณแห่งการเริ่มต้นยุคใหม่ของการสร้างสรรค์ ภายในดอกบัวนั้นปรากฏร่างของพระพรหมผู้ทรงเป็นเทพเจ้าแห่งการสร้าง พระองค์ทรงมีสี่พักตร์แต่ละพักตร์นั้นมองไปยังทิศทั้งสี่ พระองค์ทรงถือคัมภีร์ลูกประคำหม้อน้ำและช้อนตักเนย อันเป็นสัญลักษณ์แห่งปัญญาความรู้และการบูชา เมื่อพระพรหมทรงสำรวจโลกที่ว่างเปล่า พระองค์ก็ทรงเริ่มสร้างสิ่งมีชีวิตต่างๆ ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเทวดา มนุษย์สัตว์และพืชพันธุ์พระองค์ทรงสร้างภูเขา แม่น้ำทะเลและท้องฟ้า เพื่อให้โลกมีความสมบูรณ์และสวยงาม พระองค์ทรงสร้างทุกสิ่งด้วยความรักและความเมตตา และด้วยเหตุนี้ดอกบัวจึงกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์ การสร้างสรรค์และการเริ่มต้นใหม่ ดอกบัวเตือนใจให้เราตระหนักถึงพลังแห่งการสร้างสรรค์ที่อยู่ในตัวเราทุกคน และเป็นเครื่องหมายแห่งการบูชาพระพรหมผู้ทรงเป็นผู้สร้างโลกและสรรพสิ่งทั้งปวง